Så.
แฟดโพยาครับสวัสดีจ้าทุกคนมาพามันยางเด่นอีกแล้วแอนนาแฟดโพไก่น้ำเว้ยคนหน่อยๆเจ๊เจ๊ได้คำมาแอนนา
Det der. Det der.
เนี่ย เนี่ยแฟดโพแฟดโพ
Nikolaj, Nikolaj, rolig, rolig.
แฟดโพ
Stop, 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 stop.
Hvad er det der?
Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, det er nogle rødder. Det er trærødder.
Hvad? Skal vi frem med?
Ja, vi skal til Gangkirken.
กังเขียก <laughs> ย่างเล่น park จ้าทุกคนกว้างๆทางเมื่อกี้เอาอันอาหารให้นกเป็ดบ่ได้ถ่ายลืมถ่าย
Nikolaj.
<laughs> ถ่าย
Kom herhen. Jo.
Det skal gå den vej jo. Det er der to ende kom op nu. <laughs> Det har en der, Nikolaj. เป็ดนกเป็ดนกเป็ด Nej, nej, nej. Ikke den vej, skat. Det er den vej. Enna! Enna! <laughs>
Nikolaj,
Den vej.
den vej eller hvad?
Er det ikke snakke om, at skal det er domkirke, eller?
Skal du den vej op over, ja. Ja, Nikolaj, hvis du skal op, og, hvis du skal op til Domkirken, så skal vi den her vej. Au.
โอเค บอกน้องไม่จ้าไอ้เริ่มบานแล้ว งามงามสีชมพู สีม่วง สวยๆ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพ้อกับก้อยอีกแล้วกับก้อยกับเป็นฝรั่งน้อยเนาะอยู่ดงดอกไม้จ้าพากันมาย่างเล่นสวนสาธารณะ งาม <laughs> ดอกไม้สวยๆฝรั่งน้อยอยู่นะนะ
Styr på ham der.
เนี่ยย่างเล่นนำกันจ้าคนตรงนั้นนี่เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยอ่ะ สวย นี่สีม่วงจ้ะ นี่สีชมพู บานแล้วก็มียังพันบานก็มีแต่นี่นี่ยังพันบาน งามงามมาแล้ว มาแล้วอ่า
Hvor ligger Domkirken?
Det skal til Domkirke.
Ja.
Ja, så det skal bare
Hvor ligger Jakob?
พึ่งได้ จ้านี่มันน่ะ ออกทุกปีจ้า หน้าหนาวกับหน้าหนาวกับบ่ตายเนาะ แค่ว่าหน้าหนาวเขาก็ นอน <laughs> หน้าร้อนเขาก็บานออกแบบเนี้ยจ้ามันกอมัน
Gå ned.
เต็มเลย หุ่นทางหุ่นกับมีแต่นู่นเดี๋ยวตรงเนาะ นี่ใครแพชโผล่ก็ ต้นไม้กับต้นใหญ่ๆสวยๆ
Ser jeg først?
<laughs> สดูเฟส
Ser jeg først?
จ้ะข้างล่างมันเป็นไต่พุ่มเนาะมันต้นใหญ่มันหลายปีแล้วเนาะ กันต้นใหญ่หลายปีก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนั้นจ้ะ เขาออกดอกงามๆ ก็จำได้ว่าเคยเคยได้ยินน่ะ
Skal du ned igen?
มีคนว่าชื่อว่ากุหลาบพันปีจ้ะกุหลาบพันปีเนาะ ต้นเนี่ย กุหลาบพันปี มีหลายสีค่ะจ้ะมีมีมีเกือบทุกสีน่ะ แต่ว่าเท่าที่เห็นอยู่สวนนี่มีมีสีม่วงสีม่วงอ่อนๆแล้วก็ สีม่วงนั่นออกชมพูแล้วก็สีชมพูเนาะ งามงาม เห็นดอกไม้ว่าไปใส่มาใส่เลย <laughs> พ่อกับลูกเขาไปใส่หรอบุ คนพ่อกับลูกอยู่ตรง อันนี้ ต้นเฟิร์นมาจ้ะต้นเฟิร์นเลย ผักกูด กองงามงาม มันเฟิร์น ต้นสวยๆ
ทำไม
Skal vi gå øh, den vej, eller hvad?
เอ๊ะ
Vi går op og se Domkirken, Nikolaj.
อันนี้ก็ต้นดอกไม้จ้ะ ดอกเขา ดอกเขาอ่อนบานมาสวยๆนี่กำลังออกเป็นดอกตูม ตรงนี้เป็นดอกไม้หมดจ้ะนี่แต่ยังพันธบานเนาะ อันนี้ดอกยังดอกป๊อปปี้ป่ะ ป๊อปปี้สีเหลือง
Op, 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 op. Nej.
ไหน
Nej. Tilbage. Tilbage, Nikolaj. Skridt tilbage.
จ้ะ กุหลาบพันปีเต็มเลย
Jakob.
จ้าทุกคน งามงาม อันนี้สีชมพูเข้ม ไหน จ้ะ วีสวย สวยสวยนู่นน่ะ จ้ะ วีสวยสวย นะ Pas på, ikke også? Park นี่กับแมนจ้ะ นั่นนะ นี่ก็ลาย pas på อีกเหรอ นี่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 ดอกดอกอีกแบบนึงจ้ะ
Jakob.
นี่ สวย ยางมาพอสีเหลืองจ้ะทุกคน มีต้นเดียว มีช่อเดียวพร้อม ก็มีสีไอ้สีครีม สีออกขาวสีครีมขาวๆเนาะออกเหลืองๆ
Ja.
<laughs> ไปจ้าทุกคน <laughs> นอนเกลียกันไว้ละพ่อกับลูก
Mm. Mm. Gut. Nu er ny ved på.
Got my over กำลังจะกลับกันแล้วจ้ะทุกคน Skal mor? Så skal mor tage dig. ลงละตัวน้อยๆนี่ บอกให้พ่ออุ้มพ่ออุ้ม แต่ย่างเอง จึ๊บโอ้ตาตาลูกไป <laughs> ย่างไว้แต่ลูกเอ้ยตัวน้อยๆนี่ อืม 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 ไอ้ไปใส่ละนิโคลาย Skal til vin nu. Skal til vin nu. อืม